สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ พระอาจารย์โชติค่ะ มอบทุนการศึกษาสนามเด็กเล่นกำแพงโรงเรียนบ้านดอนคำสนับสนุนส่งเสริมพัฒนาการศึกษาที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.ของวันที่ 29 มกราคม 2564 ค่ะ พระครูวินัยทรศักดิ์มนตรีปภัสโร หรือพระอาจารย์โชติ ประธานสวนพุทธธรรมนำไทยพาใจเป็นสุข ในพระสังฆราชูปถัมภ์โครงการพัฒนาสร้างศาสนสถานทางพระพุทธศาสนา และส่งเสริมงานพัฒนาสังคม เจ้าอาวาสวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม บ้านหนองแคน ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนำคณะศิษยานุศิษย์และผู้ใจบุญ ร่วมมอบสิ่งของในการก่อสร้างกำแพงโรงเรียนบ้านดอนคำ ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วยทรายจำนวน 2 คันรถพ่วง อิฐบล็อก 1,000 ก้อน ปูน 30 กระสอบ เงินสดจำนวน 10,000 บาท ยางรถยนต์ 60 เส้น และเครื่องเล่นเด็กมูลค่า 45,000 บาท พร้อมด้วยโรงทาน โดยมีนางสาวขวัญฤดี ผาริโน รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนคำ และคณะกรรมการพื้นฐานการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนคำ ตำบลหนองไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้ปกครองนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ และรับมอบทุนการศึกษาสนามเด็กเล่นกำแพงโรงเรียนบ้านดอนคำ สนับสนุนส่งเสริมพัฒนาการศึกษาในครั้งนี้ นางสาวขวัญฤดี ผาริโน รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนคำกล่าวค่ะว่า โรงเรียนบ้านดอนคำ ตำบลคำไฮ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 2 มีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 21 คน มีครูรวมทั้งหมด 3 คน ซึ่งทางโรงเรียนยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการศึกษาจำนวนมาก รวมถึงสนามเด็กเล่นและกำแพงโรงเรียน บริเวณด้านหลังโรงเรียน ซึ่งอยู่ติดกับลำน้ำชี เป็นจุดเสี่ยงต่อเด็กนักเรียนเป็นอย่างมาก จึงขอขอบคุณในความเมตตาจากพระครูวินัยทรศักดิ์มนตรี ปภัสโรเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้ค่ะ